นี้ และวันนี้สมาชิกชมรมขนหัวลุกของเราได้หมายเลข1และหมายเลข2ไปแล้ว
ครับ
เอาละค่ะ เรามาปรบมือต้อนรับคุณจินตหราสุขพัฒน์และคุณเกียรติกิจเจริญค่ะ
เงา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอะไรอะไร
มานั่งมานั่งอย่าทำเป็นเล่น
อันนี้ไม่น่ากลัว
นี่คุณอย่าทำเป็นเล่นเป็นหัวไปนะนี่
นั่งนั่งนั่ง
คุณไม่ทำอ่ะ
นั่ง
นี่
พนมมือพนมมือ
ว่า
คุณ
พนมมือก่อน
กลัว
ลม
นะโมตัสสะ
เฮ้ย
เนี่ย
มันต้องเอานี่คนที่ป้องกัน
ไม่ต้อง
ทั้งสองท่านก็ได้
ครับ
ค่ะ
หมายเลขไปแล้วมาเข้าชมรมขนหัวลุก
ครับ ใคร
สอง
ของเรา
เบอร์หนึ่งครับ
คนแรก นี่เบอร์หนึ่ง
อ๋อนี่
เบอร์
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งให้
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
นี่เบอร์สอง
ผู้หญิงก่อน
เบอร์สองแล้วกัน
เขาเล่าว่า
มือฮะ
ยัง
อ๋อยังเหรอ
ยังไม่ได้เล่า เขาเล่าว่าทั้งสองเนี่ยนะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในวงการบันเทิงมีประสบการณ์เรื่องการเข้าโรงแรมกันมาแล้วทั้งนั้น
ครับ ไม่ใช่
นี่แล้วสันติสุขไม่ว่าอะไรเหรอ
มันเดี๋ยว
ไม่ใช่
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เข้าไปทำอะไรกัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
ฟังให้จบ
เห็นถือเบียร์ไปขวดหนึ่งด้วย ไปปลอบใจอะไรกินเหล้าย้อมใจเหรอ
นี่เดี๋ยวก่อนเขย่าขวัญหรืออะไรแน่
เขาบอกว่า คนที่อยู่ในวงการจะต้องไปนอนตามโรงแรมไปถ่าย
ครับ
ใช่ค่ะ
หนัง
ต้องไปหลายที่ต่างจังหวัดต่างๆนานาแล้วแต่
ใช่ไหม
คือบางที่ก็ไปแล้วก็มันก็ไม่มีที่พัก
เจออะไร
มันก็มีโรงแรมนะโรงแรมเดียวอ่ะเข้าไปนี่เดินเปิด
ใช่
เดี๋ยวนี่เล่าไว้ยัง
ยังแต่ว่าประสบการณ์ดู
ยัง
อ๋อ
จริงๆแล้วเราไปมาหลายที่หลายจังหวัด
ค่ะใช่
ต่างๆนะคืออย่างจังหวัดพวกหัวเมืองก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่พวกเชียงใหม่เชียงรายหรืออะไรอย่างเงี้ย
โรงแรมใหญ่
ก็ไม่มีปัญหา
พวก ส่วนใหญ่จะมีปัญหาพวก
โรงแรม
จังหวัดที่แบบ
เล็ก
ใกล้
เช่นแบบชื่อไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่จังหวัดพวกนี้
เหรอ
เปิดประตูโรงแรม
แล้วก็มียันอยู่ตรงขื่อประตูอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ มีอะไรนะอะไรนะยัน
มียัน ภาษาบาลีเลยอยู่ที่ขื่อประตู
เจ้าของโรงแรมเขาเชิญพระมานิมนต์อะไรหรือเปล่า
ก็พยายามคิดในแง่ที่ดีไว้
อ๋อ
แสดงว่ากิ๊กเนี่ยเป็นคนขี้กลัว
ผมกลัว
ใช่
เวลาไปไหนจะต้องมีเพื่อน
ใช่
แหม่มเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่ค่ะไม่กลัวแต่ไม่ว่างเจอ
ตอนว่างก็ไม่เอาหรอกว่าไม่ว่างเจอมีเหรอ
นี่ มันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง
ฮะ
ว่า
หลอกมันก่อนที่มันจะหลอกเรา
ทำยังไงล่ะ
ไปถึงแลบนี่เลยนะ อะไรก็ได้
ไม่
หรือไม่ก็แก้ผ้าเดินทั่วห้อง
ตกใจแบบมีเคสผมว่าเฮ้ยทองเอ็งมาที่นี่ไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรบ้างเลยเหรอ
ทำไมไม่
ผีเนี่ยกลัวเขา
บอกเฮ้ย นี่มึงทำอย่างผ้านี่ไปถึงเพื่อ
ไม่มีผีไม่กล้าเข้าใกล้
แก้ผ้าเลย
ไม่ผีมันสังเวชไง
มันก็
อ่ะเอางี้ดีกว่าเหตุการณ์ที่แต่ละคนไปประสบเจอ
อ้าว
ครับ
ค่ะ
มา
ครับ
มีเรื่องสั่นสะเทือนขนหัวของเราให้ตั้งเดลุกชัน
รู้
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันให้ผมเล่าก่อนแล้วกันผมเบอร์ 2ขออนุญาตแซงเบอร์1นะครับจริงๆเหตุการณ์
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจะเสริมเองค่ะ
นี่เธอมาทำไมยะ
นั่งตักเลยไหม
คุณเอ๋ผมเป็นคนกลัวผีไงล่ะ
นี่ขนาดเป็นฝ่ายพิธีกรรม
นี่ เธอ
ฮะ
เมื่อกี้เธอมาตอนแรกเธอนั่งดู
เราจะค่อยเอา
คุยไป
มาคิดกันเรื่อยๆ
แอร์มันเย็นแอร์มันเย็น
เธอจะมา เหรอ
เดี๋ยวจะเป็นปอดบวม โธ่ผมไม่ใช่อะไรหรอก
แล้ว ให้ผมเล่าได้ยังเนี่ย
เล่าเลย
ไม่เล่าผมกลับบ้านยัง
เล่า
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 <laughs>
ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เขาไม่รู้ผีหรือไม่ผีนะพี่นะซึ่งแบบแต่ละคนก็แบบไม่ได้เจอแบบเห็นตัวจังๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะ ไม่มีไม่เจออย่างนั้น
วันนี้มาสองคนก็เล่าเรื่องที่แบบเรามีประสบการณ์ร่วมกันแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะก็ตั้งแต่ไปแล้วไปรถตู้
ค่ะใช่ไปรถตู้ไปพร้อมกัน
นะ รถตู้เขา มันก็อยู่ระยะไกลนะเราก็ต้องไปร่วมกันหมดนั่งรถตู้มาปั๊บทุกคนจะรู้ว่าผมกลัวผี
ค่ะ
ทุกคนก็จะอำเฮ้ยโรงแรมนี้เก่านะเว้ย
อืมใช่
ที่จะไปพักเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่ มึงเชื่อกูดิโรงแรมเก่าๆเลยนะมันต้องมีมั่งไง
อ๋อคือเกริ่นไว้
เกริ่นจะมีเกริ่นไว้ก่อน
เราก็แบบมีอะไรเฮ้ยแหมมันต้องมีค่าเครื่องกันตายมั่งแล้ววะมันมีโรงแรมเดียวอ่ะทั้งจังหวัดอ่ะ
ใช่ค่ะ
คิดดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
ถึงโรงแรมเพิ่มเช็คอินลักษณะโรงแรมก็แบบเป็นโรงแรมตึกๆนี่แหละ
คนเยอะไหมมีคนเดินพลุกพล่านไหม
หน้าเคาน์เตอร์เยอะ
ก็มีนะครับ
ก็มีค่ะมี
มีเยอะก็ในโรงแรมข้างล่างเป็น coffee shop อ่ะ
ก็มี
เป็น
อ๋อ
ค่ะมีนักร้องมีคนไปทานข้าวทานเหล้า
คาเฟ่เป็นอะไรก็มีนักร้องมีอะไรอย่างเงี้ยปกติ เพิ่มเราก็ไปเช็คอินเข้าไปเราก็คือใจเราได้อยู่แล้วไงเพิ่มก็มีพี่เจี๊ยบมีผมมีแหม่ม
มีนั้นมีพี่เป๊ปซี่ด้วย
มีพี่ ซูโม่สมชายเนี่ยคุณเป๊ปซี่เนี่ยแล้วก็มีโอ้ยอีกหลายคนผมอยู่ห้องเดียวกับพี่เจี๊ยบ
อืม อืม
อืมค่ะ
แหม่มก็ไปกับคุณแม่
มากับคุณแม่
นะแล้วก็โอเคพี่เจี๊ยบเราอยู่ห้องนี้ไปกันอยู่ประมาณรู้สึกว่าจะชั้น4
ชั้น
อยู่ชั้น
นะ
สี่
สี่แหม่มอยู่ชั้นไหน
ใช่ชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้น
ชั้น
ค่ะ
4 รู้สึกชั้น4หมดด้วย
สี่หมด
ทุกคนอยู่ชั้นสี่หมดเลยห้องติดกันไหมฮะ
กัน ห้องก็ติดกันบ้างแยกกันบ้างอะไรเงี้ยแล้ว
เว้นกันบ้างเลย
ก็ติดกันบ้าง
แต่
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
นะก็ทุกคนก็โอเคขึ้นลิฟต์พร้อมกันหมดอ่ะหิ้วกระเป๋าไปไอ้ bellboy เนี่ยเด็กหิ้วกระเป๋าประมาณ
เบียดกันอยู่ในลิฟต์หมด
อ้าวหยิบมาเลยปั๊บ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 เก็บของมาขึ้นลิฟต์ปั๊บ
ปึ๊บขึ้น
ยืนอยู่ประตูลิฟต์ปิด
ไปกดชั้น
ไอ้ bellboy อยู่ข้างๆถือกระเป๋าอยู่ ไอ้น้อง
ไหน
สมมติคนเป็น bellboy ไอ้น้อง
ครับ
โรงแรมนี่มีผีไหมวะ
มีครับพี่
อ๋อ
มี
บอกอย่างนี้เลย
แล้วเราทำไง
ก็เลยนึกว่าเขาอำยังบอกอุ้ยอำกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกว่าเขาอำเราอะไรเงี้ย
แล้วครับเราก็พูดต่อผม
แล้วตอนหลังมันก็ตอบแล้วเฮ้ยเราก็เฮ้ยบ้า
เขาก็ไม่พูดอะไร
พูดเล่น
จริงป่ะ
อย่าหลอกกันนะ
จริงจริงๆนะพี่แต่พวกพี่อยู่ชั้น4ไม่เป็นไรผีอยู่ชั้น6
นี่ครับ อันแน่
นะ
มี
ห่างกันสองชั้น
สองชั้นใช่
ห่างกันสองชั้น
มีที่สิงสถิตด้วย
ก่อนจะเข้าแยกย้ายเข้าห้องก็บอกเดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างนะกินข้าว คนเยอะแยะเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกินข้าวผมพวกผมเก็บของปั๊บปั๊บปั๊บเอาของวางผู้ชายสบายอยู่แล้วยังแหม่มอะไรนี่ลงทีหลังผมก็มาก่อนกับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบไปเพิ่มเข้าลิฟต์
ลิฟต์อันเก่าอีก
มัน อันเก่าสิลิฟต์อัน
อันเก่า
มีลิฟต์เดียว
เดียว
มีลิฟต์
มีลิฟต์เดียว
แล้วเจอไอ้เด็กนั่นอีกหรือ
เดียวค่ะ
ไม่เจอแล้ว
เปล่า
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วเข้ามาลิฟต์ปั๊บ
อ๋อ
กดชั้นหนึ่งลิฟต์เป็นลูกศรลงปิ้งแปลว่ามันต้องลง
ค่ะกดชั้นหนึ่ง
กดชั้นหนึ่งปั๊บประตูปิด
อืม
คนเดียวป่ะ
เอ๊ะ
ของคนกับพี่เจี๊ยบ
สองคนกับพี่เจี๊ยบ
ก็ยืนในลิฟต์ปกตินะพี่
สองคน
ลิฟต์ปิดปั๊บชั้น4 5 6 ประตูเปิดเช้า
หกแล้วก็เอ๊ะ
ไอ้มืดเลย
แล้วมืดมืดทั้ง
กลัวกลัวกลัว
ว่าใครกด
กลัวสิ
นี่
เหรอ
ก็มันไอ้นั่นมันบอกแล้วผีอยู่ชั้น
และ ชั้นหก
ใช
6แล้วมันจะขึ้นไปทำบ้าอะไร
่
แล้วใครเรียกล่ะแล้วใครเรียก
ชั้น6
ก็ไม่รู้ไงคะ
ของจริงเปิดที่ชั้น6เพิ่มเราก็เฮ้ย
เออ
มืดเลย
มันขึ้นมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม สักพักหนึ่งปิดสิมันก็ปิดปึ๊บแล้วก็ลงไปชั้นหนึ่ง
ปิด แล้วก็ลงไป ชั้นล่าง
นั่งอยู่ที่ coffee shop ก็ไม่พูดอะไรก็นั่งคุยไปเจ๊ทำนาคงไม่มีอะไรมั้ง
อืม
สักพักจินตหรามาเดินลงมา
อ้าวจินตหราเล่า
จินตหราบอกเออ
จินตหราเล่า
ที่จะแล้วเราดิ
ก็เหมือนกัน
ทำไม
จะต้องขึ้นไปชั้น6ก่อนแล้วก็เปิด
แล้วลงมานั่งเล่าให้เขาฟัง
แล้วก็ลงมา
ไม่ลงมาแล้วบอกเออแหม่มเป็นไงอะไรเงี้ยแหม่มลงมาพูดก่อนเลยพี่เมื่อกี้นะบ้าจริงเลยลิฟต์อ่ะ
กด
หนูนะกดลงมาชั้นหนึ่งนะมันไปเปิดชั้นหกเราสองคนก็เฮ้ย
ชั้นล่างแล้วขึ้นไปชั้น เหมือนกัน
วิตายแล้วยังไงเนี่ย
ใช่
นี่คือเหตุการณ์วันแรก
ค่ะ
แล้วจะบอกให้ว่าทุกครั้ง ขากลับกินข้าวอะไรเสร็จแล้วทีนี้ขึ้นพร้อมกันหมดทุกคนเลย
อืม
อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมกดชั้นสี่แป้งลิฟต์ขึ้นไปหนึ่งสอง
สอง
3
สาม
สาม
4
สี่ไม่จอดครับห้าหก
เลย
6แล้วก็
ห้า ทุกคนก็เงียบอึ้งตอนแรกอยู่ชั้นหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปเปิดชั้นหกเดี๋ยวคอยดู
เออ
<laughs> อารมณ์แบบหามอ่ะ
ใครพูดนะประโยคนี้
ก็รู้สึกจะเป็นผมนะ
<laughs> คุณพูดเป็นลางเลยดิเนี่ยผมว่า
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เปิดจริงๆชั้น6 แล้วก็
อ๋อไปชั้น
แล้วก็เปิด
ทุกคนก็เงียบ
หกจริง ทุกคนก็เงียบ
แล้วก็ลงมาชั้น4แล้วก็แแล้วก็วิ่งเข้าห้อง
อย่างนี้ก็ไม่มีใครกล้าอยู่ในลิฟต์คนเดียว
เดี๋ยว ผมอยากรู้อย่างนึงว่า
ไม่กล้า
มันเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางคืนหรือเปล่ากลางวันเกิดไหม
กลางวันก็ไม่ได้อยู่โรงแรมเราถ่าย
กลางวัน
อ๋อก็
หนัง
ตั้งแต่
ไปถ่ายหนัง
ค่ะ
เช้าลงมาเราก็
ถ่ายอะไร
ถ้าส่วนใหญ่จะเกิดกลางคืนนะเพราะว่าเราจะกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าที่ชั้นหกเขามีอะไรนะ
อ๋อ
ที่บอกว่า
เคยมีข่าวลงแต่นานแล้วนะคะว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าตาย
ถูกฆ่ายังไง
ถูกเหมือนกับว่าเป็นไปกับผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วถูกผู้ชายฆ่าตาย
อ๋อ ในโรงแรมนั้น
ค่ะแล้วก็มีข่าวแล้วก็แต่ว่าข่าวนั้นก็เงียบหายไปเพราะว่า
อันนี้แหม่มมารู้ทีหลังเหรอ
ค่ะเพราะว่ามีพนักงาน
ถ้ายอมเข้าไปก็ไปโดนฆ่าแล้วเนี่ย
เป็น นักร้องที่เขาพี่ชอบเขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตกลง
แล้วเราก็เลยเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า
ว่า
อลิซาเบธ
เราเรียกเขาว่าเอลิซาเบธเพราะว่ามันคงมาหากิน ก็คงเป็นหากินกับฝรั่งอะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อ
ก็อลิซาเบธ
เราเลยตั้งชื่อมันว่าอีเอลิซาเบธ คืออยู่กันหลายวันเริ่มชินกับผีไง
เริ่มชินแล้วชักมัน
เริ่มมาไปเปิดชั้นหกเราก็เฉยๆแล้วตอนนี้ยังมีอีก
ชั้น
ว่า
หกโชว์เต็ม
คือ ไม่ใช่แต่เพราะพวกเราเจอกันนี้ไงก็อย่างที่บอกมีตัวประกอบ
ค่ะ มีน้องค่ะ 2 คน
น้องๆสองคนเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ
อืม อืม
มันก็พักอีกห้องหนึ่ง
อืม
คืนนั้นอยู่กันหลายวันแล้ว ด้วยความห่าม
อืม
ก็เริ่มแบบหยอกอีเอลิซาเบธแล้วแบบถ่ายหนังเสร็จอะไรเงี้ย
หยอกอลิซาเบธด้วยนะ
อีเอ้ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวอีเอลิซาเบธเดี๋ยวจะหยอกมัน โทรไปห้องข้าง ผมกับพี่เจี๊ยบอยู่ห้องเดียวกัน
อ่า
ก็ตัวประกอบสองคนผู้หญิงเนี่ยอยู่ห้องข้างๆใช่ไหม นี่มันชื่อกุ้งฮัลโหลกุ้งเหรอ เป็นไงระวังเอลิซาเบธมานะเนี่ยอะไรเงี้ยนะอามกันเล่นพี่เจี๊ยบก็
อ้าว
ไปเคาะประตู เฮ้ยใครมาเคาะประตูไม่รู้ไอ้ทางนู้นไม่มีอะไรมันก็พี่เจี๊ยบเปล่าพี่เจี๊ยบเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่พี่เจี๊ยบอยู่นี่พี่เจี๊ยบเคาะเสร็จวิ่งมาไง
เดี๋ยวไปเปิดประตู
อืม
แล้วก็
พี่เจี๊ยบนี่ไงพี่เจี๊ยบอยู่นี่เพิ่มพี่เจี๊ยบอะไรมีอะไรเหรอพอพี่เจี๊ยบพูดปุ๊บเราไปก็นี่เคาะอีกแล้วพี่เคาะอีกแล้ว
แกล้งเขาเหรอ
แกล้งเขา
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 ตกลง อลิซาเบธ
เรื่อง
ไม่ใช่สองคนนี้ก็แบบเนี่ยพี่เคาะอีกแล้วเนี่ยปึ๊บ
แล้วไงแล้วไง ไม่ช็อกตายเหรอเนี่ย
พี่กิ๊กแหงเลยพี่กิ๊กแหงเลยเนี่ยไม่ใช่พี่กิ๊กอยู่นี่ปุ๊บเราวิ่งมาถึงแล้วอ้าวทำไมเนี่ยพี่อยู่นี่จริงอยู่เนี่ย
ก็วิ่งกลับมารับโทรศัพท์
เออว่างนะ
ปึ๊บ ว่างสิก็เล่นกันปึ๊บสักพักพี่เจี๊ยบไปเคาะอีกแก
ทำอยู่กี่ครั้ง
แป๊บก๊อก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 เนี่ย
3 ครั้งใช่ไหม
เนี่ยพี่เจี๊ยบเคาะแหงเลยไม่พี่เจี๊ยบวิ่งมาแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบอยู่ตรงนี้อยู่หน้าแล้วพี่เจี๊ยบเนี่ยพี่เจี๊ยบอยู่ตรงนี้ไม่พี่เนี่ยยังเคาะอยู่เลย
มีเสียงเคาะ
เห็นไหม
ไม่พี่
เห็นไหมหยอก
อีก
คือว่าอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เนี่ยแกล้งตอนนี้ยังเคาะอยู่ป่ะยังเคาะอยู่เลยพี่ก๊อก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 อยู่เนี่ย
หยอก
ผมว่า
พอเสียงสองคนอยู่ในโทรศัพท์แล้วก็มีเสียงเคาะอีกน้องบอกอุ้ย เปิดแต่คราวนี้เปิดก็ไม่เจอใครคะ
ไม่เจอใครเนี่ยเห็นไหม
บอกเนี่ย
ผมว่าพี่เจี๊ยบมันรู้แต่ไม่กล้าบอกกิ๊กแน่ๆเลยคือตอนเคาะเสร็จแล้ววิ่งกลับมาเนี่ย
เล่นเล่นกันซะจน
<laughs> ช่วงสวนอ่ะช่วงสวน ไอ้กิ๊กเดี๋ยวสิว้าย ฉันว่าอย่าหาเรื่องเลิก ผมว่าน่าจะเอาพระเอาอะไรมานั่งหน่อยนะ
โอ้ย feeling จัดเหลือเกิน
บ้าจริงๆเลย
เพราะว่า
อ้าว
มา
นี่มีอีก
มีอะไรอีกอะ
มีอีก
แค่นี้ก็จะเป็น
ยังไม่หมด
นี่ที่เนี่ยมีอีกที่เนี่ยแล้วไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้พี่นึกดูที่จังหวัดนี้มีโรงแรมนี้โรงแรมเดียว
นั่นเลย
ที่เที่ยวไม่มีเลยฮะ
แรมเดียว
ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่มีค่ะเย็น
แล้วทุกคนเนี่ยหลังๆเริ่มหามหมดแล้ว นี่ วันสุดท้ายเฮ้ยวันนี้ถ่ายวันสุดท้ายไหม
กับ
เก็บของทุกคนเก็บของปั๊บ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  พี่เจี๊ยบเริ่มก่อนโธ่อลิซาเบธแน่ที่มึงมาสิวันนี้กูกลับแล้วแน่
นั่น
พวกเนี้ยนะพวกเนี้ยปากเปราะพวกเนี้ยปากเปราะ
ดู สิ คนดูสิเนี่ยดูสิ
ปากจริงๆเลย
นะ
แล้วคนอื่นก็ วันนี้กลับแล้วนี่หว่าแน่จริงมาหลอกกูเดี๋ยวนี้เลยแน่
เออ
ประมาณว่าจะขึ้นรถอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
แน่ ทุกคนก็เก็บของ
เก็บของจะกลับ
อ๋
ไม่เก็บของขนาดเก็บ
แล้ว
อขณะเก็บของ
ของ อยู่ในห้องแน่จริงมาสิถ้ามาแน่โถ่เอ้ยมาไม่ทันอยู่แล้วเดี๋ยวกูก็กลับแล้วไฟดับบึ้ม ทั้งโรงแรมเลยอะไฟดับพึบเลยไอ้คนอื่นไอ้ห้องข้างๆว้ายพี่ไฟดับผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยพี่เจี๊ยบเฮ้ย ไม่เอานะคนจะไปแล้วไฟติดบึ๊บ
โอ้
คิดดูแล้วกันน่ะไม่แล้วยังมีอีกนะเก็บของเอ้ยไม่เอานะอลิซาเบธนะโถเอ้ยคนเราอยู่กันมาตั้งหลายวัน
ไปว่าเขาทำ
น่าเอานะเก็บของ
ได้ว่าอยู่ดีๆมาตั้งหลายวัน
อยู่นี่ไฟก็ติดเพิ่มขึ้นมาทุกคนก็แบบ
อุ้ยอ้าว
เฮ้ย
ฉี่
ยังเฮ้ย
มาไกลให้ฉี่แตกเลยนะ
ยัง ยังอ่ะ
ต้องใจกี่ล้าน
ฉี่แตกเลยเหรอพี่โห
ยัง
นี่เป็นรองประธานนะบ้าเหรอ
นี่ เออรองประธานทำเป็น
เนี่ย
ก็ฉันกลัวที่ได้หาสมาชิก
เอง
เดี๋ยวสิเอาเรื่องนี้ก่อน
มานี่ไงล่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เอาไงจะกลับ
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ
ข้อมูลเยอะ
แล้วจะกลับแล้วจะกลับแล้ว
ก็จะกลับแล้วไฟบอกเอ้ยดีนะอลิซาเบธเพิ่มไฟติดมาปึ๊บนะทุกคนก็เก็บของไม่พูดอะไรอีกเลยเก็บของลงลิฟต์ไปพอลงไปปั๊บ
ฮึบ ปึ๊บ
ถึงข้างล่าง
ชั้นหนึ่ง
พี่เจี๊ยบพี่
เขียวอีกแล้ว
เอานี่ตัวดีนะ
วัชระปานเอี่ยมเนี่ยนะ
ขึ้นรถตู้เอากระเป๋าโยนปึ้งรถตู้จะออก แน่จริงมึงมาหลอก
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
อลิซาเบธเนี่ยดูสิแน่จริงมึงมาหลอกกูสิอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยู่นี่
แล้ว
รถวิ่งออกไปปั๊บ
รถวิ่งออกไป
ถ่ายเสร็จปั๊บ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 
ถ่ายเสร็จ แดดหมด
แดดหมดพรุ่งนี้ต่ออีกวันนะ
ต้องค้างอีกหนึ่งคืน
โอ้โห
พี่นึกภาพเลยเดินเข้าโรงแรมอ่ะ
<laughs> ไม่นอนเลยไม่มีใครนอนเลย
ไม่มีใครนอนเลยวันนั้นไม่มีใครนอนทุกคนมาอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
เพราะกลัว
เพราะว่า
จินตหลาตอนแรกว่าไม่กลัวนะพี่คะ
เช็คเอาท์ออกไปแล้วเนี่ยนะ
เช็คเอาท์ไปแล้วถือกระเป๋ากลับเข้ามาพ
ค่ะ ต้องกลับมานอนอีกี่คืนหนึ่ง
นึกภาพแล้วมาตอนเย็นคืน
ผมนึกว่าบรรยากาศในรถตู้คงจะทุกสายตามองไปที่พี่เจี๊ยบคนเดียวแน่ แล้วนี่แล้วคนขับรถตู้คงจะแบบ ค่อยๆใส่ ปากอะไร
ใช่ไหมใช่
แล้วก็แต่ที่สำคัญที่เจ้าของโรงแรมเขาบอกว่าที่ชั้น6มันมีห้องหนึ่งเขาแต่งไว้อย่างดีเลย
ใช่
สวยมาก
ทำไมอ่ะ
เอาไว้ให้ลูกสาวเขา
ไว้ให้ลูกสาวเขา
ลูกสาวของเจ้าของเสียแล้วก็ศพอยู่ข้างบน
ทำไม
ชั้น 6
อ๋อ
อยู่ที่โรงแรม
หมายความว่าผีอลิซาเบธเนี่ยก็ตาย
ชั้น6
ชั้น6แล้วลูกสาวก็ตายก็ศพอยู่ชั้น
ก็อยู่ชั้น 6
ใช่
6ก็เป็นที่รวม
แล้วจินตหลาเข้าไปดูด้วย
ห้องที่แต่งก็เป็นห้อง
ไปทาง
จินต
ชั้น 6
เราก็เข้าไปดูเขาพาเข้าไป
หลาเข้าไปดูเขาก็มาเชิญตอนหลังเขามาเชิญฮะ คุณจินตหลาคุณสันติสุขเชิญไปชั้น6หน่อย
ขอเชิญ
ก็เป็นมีรูปอะค่ะ ก็มีรูป
ไปกับเขาด้วย
เขาก็แบบว่าเป็นตั้งมีธูปเทียนอะไรเงี้ยก็ไปกลางวันก็ไม่
ผมอย่างนี้ผมไม่ไป
นั่น
เป็นไร
หน้าตาเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็น
ดูตามรูปผู้หญิงสวยไหม
ยังสาวๆอยู่เลยยังเด็กๆอยู่เลยแบบอายุประมาณ
แล้วเป็นอะไรเสีย
จำไม่ได้เหมือนกันว่าอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่าง
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาคงรักลูกเขานะเขาก็แต่งไว้ห้องหนึ่งเลยนะพี่ตาม
อ๋อ
ค่ะ
ที่แหม่มเขาเล่า
เอาไว้ในนั้น
ก็เป็นห้องนอนแบบเป็นห้อง
สงสัยเขาอยากจะดูหน้าแขกที่มาพักโรงแรมอ่ะ
อืม
ก็เลยจะดูหน่อยว่า
แต่เขาไม่ได้บอกใครนะเพียงแต่ว่าเราอยู่กันนานอะไรเงี้ยเขา ก็เลยเล่าว่าเนี่ย
แต่จริงๆไอ้เรื่องแบบนี้นะตามโรงแรมคนก็จะเจอกันเยอะนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเอ๊ะตกลงเจอเนี่ยเป็นอะไรยังไงเพราะว่าเราก็ไม่
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้เห็นว่ามายืนอยู่หน้าลิฟต์ก็ไม่มี
ใช่